เผาถ่านเฮ็ดมือบั้งไฟนะพี่น้องถ่านไม้สะค้างนะครับ ตอนนี้กำลังเผาอยู่นะครับอยู่หลังค่ายบั้งไฟซุปเปอร์เหน่งเขาเนี่ยนะครับผม โอ้ฮ้อนครับพี่น้องวานซ้อมตกนรกครับ สุดยอดดีๆร้อนมากๆ เป็นไม้สะค้างล้วนๆนะครับ ไว้สำหรับเฮ็ดถ่านบั้งไฟนะครับผม ของทางค่ายซุปเปอร์เหน่งเขาครับผม เขาเผาจนกว่าไฟจะบ่ลุกแล้วนะครับให้มันเหลือแต่เป็นถ่านจนสีเป็นมอนแล้วนะครับเขาจังปิดนะครับ จังค่อยปิดมันนะครับจังสิได้ถ่านที่ดีที่ไม่สุกดีนะครับผม นี่ครับถ่านใกล้ได้แล้วนะครับขันใกล้ได้จะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟก็จะเริ่มดับลงครับพอดับแล้วเขาก็เอาฝาท่อเนี่ยนะครับปิด ฝาท่อปิดแล้วก็เอาดินกลบนะครับก็เป็นการสิ้นสุด การเผาถ่านนะครับ ต้องเผาให้มันจนบ่มีไฟลุกนะครับพี่น้องเคลียร์จนบ่มีไฟลุกแล้วนะครับเขาจึงปิดนะครับ ก็ถือว่าถ่านสุกสมบูรณ์แบบนะครับเฮ็ดมือบั้งไฟได้แบบสบายใจครับผมครับพอได้แล้วก็ปิดฝาท่อนะครับ แล้วก็เอาดินกลบนะครับ ครับหลังจากที่เขากลบดินเสร็จนะครับก็ฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำไว้ เพื่อบ่ให้มีอากาศเข้าไปในท่อนะครับ แล้วก็ตบตบดินลงน้ำนะครับ บ่ให้มีอากาศเข้าไปในท่อถ่านมันสิบ่ได้มอนนะครับ เพื่อถ่านจะดับเพราะบ่มีอากาศถ่านก็จะดับนะครับ มื้ออื่นเขาก็จังจะมา เปิดฝาเก็บถ่านนะครับ ก็จะเผาที่ไหม้มื้อนึงนะครับคืนนึง ครับผม นี่ครับถ่านที่เขาเผาแล้วจะเป็นจังซี่นะครับพี่น้องเปิดเตาแล้วนะครับ ถ่านไม้สะค้างนะครับ เป็นถ่านบั้งไฟเฮานี่นะครับผม เป็นใหม่แบบนี้นะพี่น้องใหม่คือสุกดีนะครับพี่น้อง สุกดีนะครับ ถ่านสุกดีเป็นแบบนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะเก็บตัวนี้ขึ้นนะครับเก็บตัวนี้ขึ้นเสร็จแล้วเขาก็จะเผาชุดใหม่นะครับ นี่ครับใหม่ที่พาไว้ชุดใหม่นะครับ เก็บเสร็จแล้วก็จะเอาชุดใหม่ลงเผาต่อเลยครับ